ครับ สวัสดีครับ เครื่องมือช่างแอนอะไรซิ่งครับ วันนี้มานำเสนอ เครื่องเจียคอ90นะครับ ครับ นี่ครับ เครื่อง อันนี้เป็นของที่ร้านนะครับ ต้องแบบสายพานเท่านั้นครับ นี่ครับสายพานอยู่ข้างหลัง วันนี้ก็ใช้งานง่ายครับ สะดวก มีเคล็ดลับในการใช้อยู่ ถ้าใครซื้อที่ร้าน เดี๋ยว มีเคล็ดลับบอก มีสวิตช์เยี่ยม มอเตอร์ก็ 9,000 RPM หรือ 9,000 รอบนะครับ โดยประมาณ ตัว สำหรับช่างสายงาน Modify ครับ ตัวนี้ ไว้ยกพึก ช่องพอร์ต ไอดี ไอเสียในพึก เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ครับ 2 จังหวะนะครับ ช่อง ใช้งานไม่ยากก็ ประมาณนี้ ถ้าเราใช้มือจับเราก็ นี่ครับ วิ่งยกพอร์ต ให้สูงขึ้น สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ที่ แซมสิงห์บุรีครับ นี่ครับ นิ่งครับ รับประกันหัวนิ่งทุกตัว แรง ครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตามนี้นี่ครับ โอนเงินส่งของ กลัวโดนโกง มาซื้อที่ร้านครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ 092 875 7993 ครับ นี่ครับ ไลน์ เฟซบุ๊ก แซมสิงห์บุรี เพจเครื่องมือช่างแอนอะไรซิ่งครับ สวัสดีครับ